สามารถโดเนทให้ได้นะครับ และขออภัยที่มีเสียงฝนด้วย ไปเบิ่งกันเลย
เจ้าหูหนวกหรือไง หากเจ้าไม่อยากตายให้เข้าไปในค่ายกลแล้วช่วยพวกข้าทดสอบพลังของค่ายกลนี้ซะ เจ้าพวกโง่ วันนี้ข้าจะสังหารพวกเจ้าทั้งหมดและย่างกินซะ ฝ่ามือพรหมศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่อยู่ในขอบเขตสังเวยวิญญาณจะต่อสู้กับข้าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ในขอบเขตการตื่นรู้จิตวิญญาณได้อย่างไร เจ้าก็แค่กำลังลนหาที่ตาย ฮะอะไรกัน ติงเอาชนะบุตรพระเจ้าหรืออัจฉริยะที่สูงกว่าได้รับการตรัสรู้10 ครั้ง ดูเหมือนว่าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์แห่งเผ่าอสูรจะเทียบเท่ากับบุตรพระเจ้าของเผ่ามนุษย์ ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นคะแนนการตรัสรู้ เขาแข็งแกร่งมาก ต้องเป็นชายคนนี้ที่โดนคำสั่งสังหารหมู การเอาชนะแมงมุมทองคำด้วยกระบวนท่าเดียวนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะรับมือ เด็กคนนี้จะกลายเป็นศัตรูตัวฉกาจของเผ่าอสูรอย่างแน่นอนในอนาคตทำไมไม่ร่วมมือกันแล้วฆ่ามันล่ะ ขอบคุณสำหรับพรของพวกเจ้า ข้าเข้าใจค่ายกลนี้อย่างถี่ถ้วน ในขณะที่พวกเจ้ากำลังคุยเรื่องนี้กัน ในเมื่อเป็นแบบนี้ ก่อนที่ข้าจะเข้าไป ข้าจะใช้คะแนนการตรัสรู้อีกสักหน่อย นี่คือผนึกวัชรธรรมที่พระพุทธเจ้าปฏิบัติได้ยากยิ่งนัก บุคคลนี้น่าจะเป็นบุตรพระเจ้า เรามีสัตว์ศักดิ์สิทธิ์มากมาย ไม่ว่าเขาจะแข็งแกร่งแค่ไหน เขาก็จะต้องตาย ร่วมมือกันโจมตีมัน ข้า ไปก่อนละนะ ข้าจะไม่เสียเวลากับพวกเจ้าอีกแล้ว เขาเข้าไปแล้วจริงๆ เอาล่ะ ปล่อยให้มันช่วยเราทดสอบพลังของค่ายกลนี้ก่อน ทุกคนปิดล้อมค่ายกลและต้องไม่ปล่อยให้เขาหลบหนีได้ คลื่นฝนดาบทั้ง9นั้น ยากที่จะจัดการจริงๆ แต่น่าเสียดายที่ข้าเข้าใจแล้ว การตรัสรู้50 ครั้งจะไม่สูญเปล่า ไม่ ทำไมเขาถึงเข้าใจค่ายกลนี้ได้ ใช่ เจ้ารู้ไหมว่าเขาอยู่ที่ไหนกัน มันไม่มีประโยชน์ ข้ารู้สึกว่าค่ายกลนั้นผันผวนตามเวลา และการโจมตีจะเปลี่ยนไป หากเข้าไปในเวลาที่ต่างกัน ให้ตายเถอะ ข้าควรทำยังไงดีในตอนนี้ ข้าแนะนำให้ทุกคนอยู่ข้างนอก เขาจะออกมาไม่ช้าก็เร็ว และเราก็นั่งรอเฉยๆ ไม่ เขาแข็งแกร่งมาก เขาจะต้องเข้าสู่ขอบเขตการตื่นรู้เร็วๆนี้อย่างแน่นอน เมื่อเขาทะลวงไปได้ เราก็จะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาอีก แล้วจะทำยังไง ต้าเผิงปีกทองกำลังจะมา และคงจะมาถึงเร็วๆนี้ ทำไมไม่พบกับมัน และปล่อยให้มันจัดการกับมนุษย์คนนี้ล่ะ เมื่อมันมาถึงเราจะไม่ได้รับประโยชน์มากนัก แต่ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย เอาล่ะ ให้มันมาก่อนค่อยว่ากัน ชนรุ่นหลังสามารถผ่านคลื่นฝนดาบทั้ง9ได้ เจ้ามีคุณสมบัติที่จะผ่านการทดสอบของข้า ผู้อาวุโสข้าขอบังอาจรู้ชื่อแซ่ของท่านหน่อยขอรับ ข้าชื่อตูกูเจี้ยนและเป็นที่รู้จักในนามดาบปีศาจ ดาบปีศาจงั้นหรือ บุคคลแรกที่กลายเป็นนักบุญในสถานการณ์ที่สิ้นหวัง แล้วสังหารนักบุญเผ่าอสูรไป8ตน แต่น่าเสียดายที่ในที่สุดเขาก็เสียชีวิตในสนามรบหมื่นอสูรข้าไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะตายอยู่ที่นี่ กลายเป็นผู้อาวุโสดาบปีศาจข้าผู้เยาว์โชคดีมากที่ได้พบกับผู้อาวุโสในวันนี้ เจ้าไม่ใช่ศิษย์ของนิกายพุทธ เจ้าควรมาจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์บางแห่ง สิ่งที่ผู้อาวุโสพูดนั้นเป็นความจริง ข้าแค่ใช้มันเพื่อปกปิดตัวตนของข้า หากเจ้าไม่กล้าที่จะแสดงใบหน้าที่แท้จริงของเจ้าให้โลกเห็น เจ้าจะแข่งขันกับอัจฉริยะทั้งโลกได้อย่างไร เจ้าไม่คู่ควรที่จะสืบทอดวิชาดาบของข้าออกไปจากที่นี่เถอะ ผู้อาวุโสข้าเป็นบุตรพระเจ้าของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในความโกลาหลพวกเขาซ่อนตัวตนที่แท้จริงของข้าไว้ เพื่อหลีกเลี่ยงการสร้างปัญหาให้กับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ผู้อาวุโสน่าจะรู้สถานการณ์ของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในความโกลาหลเป็นอย่างดี ใช่แล้วดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในความโกลาหลตกต่ำมานานเกินไปแล้ว ในเวลานั้นมีเพียงผู้น้อยที่ชื่อตี้เถียนที่บอกว่าให้ข้ารอเขาเป็นเวลาพันปี ข้าสงสัยว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง ผู้อาวุโสตี้เถียนเป็นอาจารย์ของผู้เยาว์คนนี้ ตอนนี้เขาเหมือนกับคนรุ่นก่อนๆในตอนนั้น และเขาไร้เทียมทานภายใต้นักบุญ ในเมื่อเจ้ารอดชีวิตจากคลื่นฝนดาบทั้งเก้าและเป็นผู้สืบทอดของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ดังนั้นข้าจะทดสอบเจ้าอีก อย่างไรก็ตาม หากเจ้าไม่ผ่านการทดสอบ ข้าจะฆ่าเจ้า เจ้ายังจะยอมรับมันหรือไม่ ผู้อาวุโสโปรดเริ่มได้ ผู้น้อยยินดีรับการทดสอบ อย่างไรก็ตาม ร่างที่อยู่ที่นี่คือร่างคนสังเวยวิญญาณ และข้าไม่กลัวแม้ว่าข้าจะตายก็ตาม ดี เจ้ามีความกล้าหาญ นี่สิถึงจะเหมาะกับการเป็นอัจฉริยะของเผ่าพันธุ์มนุษย์ของข้า นี่เป็นวิชาที่ข้าฝึก และเป็นคัมภีร์กึ่งจักรพรรดิตราบใดที่เจ้าสามารถไปถึงระดับแรกได้ภายใน1 ปี เจ้าจะผ่านการทดสอบ คัมภีร์กึ่งจักรพรรดิที่มีแต่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ที่บรรลุการตรัสรู้สูงเท่านั้น จึงจะสามารถสร้างคัมภีร์กึ่งจักรพรรดิได้ นี่เป็นสมบัติล้ำค่าอย่างแน่นอน หากเจ้าวางไว้ข้างนอก แม้แต่ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่และกึ่งจักรพรรดิก็ยังสู้เพื่อมัน คัมภีร์ดาบจักรวาลนี้ไม่ใช่วิชาเฉพาะของตระกูลตูกูของข้า แต่ถูกทิ้งไว้โดยปรมาจารย์ดาบท่านหนึ่ง การใช้สิ่งนี้เป็นรากฐานของวิชาดาบจะช่วยให้เจ้ากลายเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ได้อย่างแน่นอน คัมภีร์ดาบจักรวาล สิ่งที่ปรมาจารย์ดาบทิ้งไว้อาจมีพลังมากกว่าที่ข้าคิด ใช้การตรัสรู้กับคัมภีร์ดาบจักรวาล3 วันต่อมา ดิน น้ำ ลม ไฟ และสายฟ้า เขาได้ฝึกฝนจนถึงระดับแรกคัมภีร์ปฐพีของคัมภีร์ดาบจักรวาลแล้ว ดูเหมือนว่าเมื่อเปรียบเทียบกับเซียวหยุนแล้ว พรสวรรค์ด้านดาบของข้าก็ธรรมดาไปเลย บางทีเขาอาจสามารถบรรลุระดับที่6ของคัมภีร์ดาบจักรวาลได้ ซึ่งดีที่สุดในโลก เกิดอะไรขึ้นเต่าทองบอกข้าสิ ต้าเผิงปีกทองบุคคลนั้นน่าจะเป็นบุตรพระเจ้าของนิกายพุทธ ผู้แพ้กลุ่มหนึ่งกล้าดูถูกมนุษย์ที่เข้ามาในสนามรบหมื่นอสูรและไม่ได้ปิดล้อมเขาตั้งแต่เริ่มแรกเจ้าคิดว่าใครที่กล้ามาที่นี่ไม่ใช่อัจฉริยะเหรอ ต้าเผิงปีกทองผ่านมา3 วันแล้วตั้งแต่ชายคนนั้นเข้าไปเราควรรอต่อไปหรือควรรวมพลังเพื่อทำลายค่ายกลด้วยพรสวรรค์ของเขาถ้าเขาก้าวไปสู่ขอบเขตการตื่นรู้และได้รับอาวุธศักดิ์สิทธิ์มา1ชิ้นความแข็งแกร่งของเขาคงจะน่ากลัวกว่าข้าด้วยซ้ำ กลิ่นอายอันน่าสะพรึงกลัวนี้ทำมาจากขนนกนักบุญเผ่าอสูรหรือไม่น่ากลัวมากรู้สึกเหมือนจิตวิญญาณจะสั่นคลอนนี่เป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตได้อย่างแน่นอน นี่เป็นอาวุธต้องห้ามที่ช่วยชีวิตได้เพียงครั้งเดียวที่ผู้อาวุโสมอบให้อย่างไรก็ตามข้าไม่ต้องการสิ่งนี้การมีอยู่ของมันไม่เอื้อต่อการเติบโตของข้าข้าแค่ใช้มันเพื่อทำลายค่ายกลนี้เท่านั้น ผู้อาวุโสเกิดอะไรขึ้นมีคนสามารถเขย่าค่ายกลได้จริงๆมีสัตว์ศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างนอกและมันก็อยู่ในขอบเขตการตื่นรู้แถมมีอาวุธต้องห้ามช่วยชีวิตที่ตาแก่จากเผ่าอสูรมอบให้มันเผ่าอสูรนั้นด้อยกว่าเผ่าอื่นทุกยุคจริงๆพวกมันยังต้องใช้อาวุธต้องห้ามอยู่นี่มันอะไรกัน อาวุธต้องห้ามไม่ว่าสิ่งนี้จะเป็นของใช้เพียงครั้งเดียวแต่ก็มีพลังเท่านักบุญและเป็นอาวุธช่วยชีวิตอย่างแน่นอน เป็นแค่ขยะที่ไม่มีความสามารถที่พึ่งพาแต่อาวุธต้องห้าม ใช่พวกอสูรนั่นเป็นแค่กลุ่มขยะ อย่างไรก็ตามค่ายกลกำลังจะพังแล้วข้ามีอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่จะส่งต่อให้เจ้าก่อนนี่คืออาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่ข้าใช้ในตอนนั้นดาบปีศาจ อาวุธศักดิ์สิทธิ์ ตื่นได้แล้ว เจ้าต้องระวังเพ่อดาบเล่มนี้เปื้อนโลหิตของสัตว์อสูรและปีศาจนับไม่ถ้วนได้รับการปรับแต่งด้วยโลหิตของนักบุญเผ่าอสูรทั้ง8ตนมันได้กลายเป็นดาบปีศาจไปแล้วจริงๆและมันแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆข้าไม่อยากส่งต่อให้เจ้าแต่ข้ากลัวว่ามันจะตกไปอยู่ในมือของเผ่าอื่นดังนั้นอย่าใช้มันบ่อยนักล่ะไม่ต้องกังวลผู้อาวุโส ตอนนี้มันเป็นดาบของเจ้าแล้วตั้งชื่อให้มันอย่าทำให้มันเสื่อมเสีย ได้ข้าจะเรียกมันว่าดาบสังหารอสูรย้อนกลับไปเผ่าอสูรได้ขวางทางผู้อาวุโสเพื่อขัดขวางการบรรลุการตรัสรู้โดยการรังแกชนกลุ่มน้อยผู้เยาว์จะนำดาบเล่มนี้ไปต่อสู้กับเผ่าอสูรและแสวงหาความยุติธรรมให้กับผู้อาวุโสอย่างแน่นอน ก่อนที่เจ้าจะไปข้ามีบางอย่างที่จะขอเจ้าหนึ่งข้อข้าหวังว่าเมื่อเจ้ามีความแข็งแกร่งเจ้าจงปกป้องตระกูลตูกูแล้วเลือกใครสักคนเป็นลูกศิษย์ของเจ้าและส่งต่อคัมภีร์ดาบจักรวาลให้เขาผู้อาวุโสไม่ต้องกังวลผู้น้อยจะต้องเชื่อฟังคำสั่งของผู้อาวุโสอย่างแน่นอน ค่ายกลกำลังจะพังแล้วและข้าก็ต้องไปแล้วไม่เคยมีจักรพรรดิดาบในทวีปเก้าสวรรค์มาก่อนข้าหวังว่าเจ้าจะสามารถบรรลุระดับที่6ของคัมภีร์ดาบจักรวาลและกลายเป็นจักรพรรดิดาบคนแรกได้บรรลุเป้าหมายที่ยังไม่สำเร็จของข้าและทำให้สำเร็จซะ ขอบคุณผู้อาวุโสข้าสัญญา ต้าเผิงปีกทองไม่มีอาวุธต้องห้ามแล้ววันนี้ข้าจะฆ่ามันซะ วันนี้พระอมิตาพุทธพระภิกษุผู้ยากจนจะออกไปฆ่าสัตว์เพื่อปลดปล่อยและส่งพวกมันไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ฝ่ามือพรหมศักดิ์สิทธิ์ เจ้ามนุษย์ศัตรูของเจ้าคือข้า18หัตถลายปีศาจ ตาประทับหมิงหวาง ต้าเผิงโผบิน ผนึกวัชระ มันรวดเร็วมาก ตามที่คาดไว้สำหรับสัตว์ในตำนานต้าเผิงปีกทองนั้นทรงพลังมากมนุษย์คนนี้แข็งแกร่งมากถ้าเขาไม่ได้อยู่ในขอบเขตสังเวยวิญญาณข้าเกรงว่าเขาจะไม่ถูกสยบโดยต้าเผิงปีกทอง คนคนนี้น่าจะเป็นบุตรพระเจ้าแห่งนิกายพุทธ ศิลปะการต่อสู้เพียงหนึ่งเดียวในโลกความเร็วแต่ความเร็วของมันช่างยุ่งยากจริงๆน่าเสียดายที่ข้าไม่สามารถใช้พลังลึกลับเช่นหมัดผนึกอมตะได้ดูเหมือนว่าทางเลือกเดียวคือใช้ดาบปีศาจ เนื่องจากข้าสัญญาว่าจะฆ่าต้าเผิงปีกทองข้าจะเติมเต็มให้กับผู้อาวุโสดาบปีศาจข้าจะทำตามที่ข้าพูด นี่มันดาบอะไรกัน มันคือดาบที่จะฆ่าเจ้า มันเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์มีอาวุธศักดิ์สิทธิ์อยู่ในคฤหาสน์นั้นจริงๆให้ตายเถอะชายคนนี้ได้รับอาวุธศักดิ์สิทธิ์จริงๆและตอนนี้ต้าเผิงปีกทองกำลังตกอยู่ในอันตรายไม่ต้องกังวลด้วยระดับพลังยุทธของเขาจะไม่สามารถใช้พลังของอาวุธศักดิ์สิทธิ์ได้มากนัก เปลวเพลิงวิเศษ ข้าปวดหัวมาก ไม่ข้าต้องฆ่ามันก่อนที่จิตใจของข้าจะได้รับผลกระทบ ตายซะ หัวใจของเขาจิตใจของเขาได้รับผลกระทบและเขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ยิ่งกว่านั้นเขาเร็วกว่าเดิมมาก ดาบปีศาจนี้ไม่เพียงแต่ฆ่าคู่ต่อสู้เท่านั้นแต่ยังกลืนกินเนื้อและโลหิตอีกด้วยมันโหดร้ายเกินไป ข้าจะต้องระวังมากกว่านี้ ผู้อาวุโสดาบปีศาจพูดถูกดาบนี้ไม่สามารถใช้ให้คนอื่นเห็นได้ มิฉะนั้นยิ่งมันกลืนกินสิ่งมีชีวิตมากเท่าไหร่ข้าก็ยิ่งไม่สามารถยับยั้งมันได้มากขึ้นเท่านั้น ต้าเผิงปีกทองถูกเขาฆ่าจริงๆเหรอ มันจบลงแล้วแม้ว่าเราจะร่วมมือกันแต่เราก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาอีกต่อไปอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของคนคนนี้น่ากลัวเกินไปมันไม่ใช่อาวุธศักดิ์สิทธิ์ธรรมดาอย่างแน่นอน นี่แล้ว ฝ่ามือพรหมศักดิ์สิทธิ์ ให้ตายเถอะเจ้ามนุษย์ ข้าจะต่อสู้กับเจ้าเอง โล่เพลิงศักดิ์สิทธิ์เก้ามังกร18หัตถลายปีศาจ เจ้าวิ่งเร็วมากและมันไม่ง่ายเลยที่จะได้คะแนนการตรัสรู้จากเจ้าต่อไปรีบไปที่ใจกลางของสนามรบหมื่นอสูรข้าสันนิษฐานว่าจำนวนสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นคงจะมีมหาศาลติงเอาชนะอัจฉริยะเหนือบุตรศักดิ์สิทธิ์ได้รับการตรัสรู้10 ครั้ง ไม่กี่วันต่อมา พระปีศาจตราบใดที่ท่านปล่อยข้าไปข้าสัญญาว่าจะให้โอกาสที่ดีแก่ท่าน พระปีศาจนี่คือชื่อที่เจ้าตั้งให้ข้างั้นหรือใช่แล้ว ตำนานเล่าว่าท่านสังหารต้าเผิงปีกทองเหมือนคนบ้าซึ่งเป็นสัตว์ในตำนานที่ยิ่งใหญ่ท่านสุดยอดมากข้าก็นับถือท่านเหมือนกัน หยุดก่อนบอกข้าหน่อยว่าโอกาสที่ดีนี้คืออะไรข้าหวังว่ามันจะเป็นโอกาสที่ดีไม่เช่นนั้นทักษะการตุ๋นเนื้อกระต่ายของข้าค่อนข้างดี นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าเห็นมนุษย์ที่กินได้เช่นนี้นอกจากนี้ข้าได้ยินมาว่าพระภิกษุไม่กินเนื้อสัตว์นี้ มันเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่จริงๆมีสุสานจักรพรรดิอสูรอยู่ในสนามรบหมื่นอสูรมันจะเปิดเร็วๆนี้และข้ารู้ว่ามันอยู่ที่ไหน สุสานจักรพรรดิอสูรเหรอข้าคิดว่าเจ้ากำลังหลอกข้า คนระดับล่างอย่างพวกเราจะเข้าไปสำรวจได้อย่างไร ข้าได้ยินมาว่าเนื้อกระต่ายนั้นสดมาก อย่าทำฟังข้าก่อนนี่คือโอกาสสำคัญจริงๆ